วันนี้วันดีนะคะก็ได้นำหลวงพ่อปานนะคะ พิมพ์ขี่ไก่หางพวงมาให้ชมนะคะ สวยงามมาก ต้นตำรับเลยนะคะก็คือคาถาเงินล้านของหลวงพ่อปาน ทุกคนก็จะทราบดี ทุกคนรู้จักประวัติเป็นอย่างดีนะคะ สุดยอดมากสำหรับองค์นี้นะคะ พุทธคุณเมตตามหานิยมนะคะ เหมาะสำหรับนักธุรกิจนักเจรจาค้าขายซื้อขายที่ดินนะคะ หรือธุรกิจต่างๆที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เลยนะคะ เป็นเนื้อดินอุดผงพุทธคุณเต็มมากคมชัดนะคะ สวยงามตามตำราทุกประการ ที่ร้านก็คือจะมีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ รับประกันว่าพระแท้ บูชาได้เลยนะคะ